สวัสดีครับคุณอยู่กับผม BasSenpai ตอนนี้คุณอยู่กับผมในการแนะนำตัวละครในเกม Fate Grand Order ที่วันนี้ผมจะมาแนะนำประวัติจากตัวละครในเกม Fate Grand Order นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ผมห่างหายไปนานก็มีน้องคนหนึ่งนะครับ ทักมาให้ผมแนะนำตัวละครตัวนี้ลงช่องด้วยนะครับผม ก็ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่ผมจะได้ทำตัวละครตัวนี้สักทีนั่นคือตัวละครจากตำนานของญี่ปุ่นนะครับ จอมมารแห่งสวรรค์ชั้นหก Oda Nobunaga
三千世界に屍を晒すがよい。天魔降臨。これが魔王の三段打ちじゃ。
ต้องว่า Oda Nobunaga เนี่ยให้ทุกคนลบภาพอ่าชาย ลำบึกหรือว่าชายแก่ๆไปเลยนะครับผมตอนนี้ซึ่งในเกม Fate Grand Order เนี่ย Oda Nobunaga ก็จะกลายเป็นสตรีเพศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง Oda Nobunaga เนี่ยเป็นขุนศึกในตำนานยุคเซนโกคุแล้วครับผมของญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงในการทำลายล้างในช่วงสงครามเธอเป็นทหารผู้โชคดีจากช่วงสงครามในตอนเด็กเธอถูกเรียกว่าจอมโง่เขลาแห่งแคว้นโอวาริ เธอได้สร้างชื่อของตัวเองกระจายไปทั่วญี่ปุ่นด้วยการเอาชนะอิมากาวะ ในยุทธการโอเคฮาซามะ เพื่อรับผิดชอบต่อการล่มสลายของรัฐบาลโชกุนมุโรมาชิ โนบุนากะจะมีอิทธิพลอย่างมากในการจบสงครามนับตั้งแต่สงครามโอนิน โนบุนากะเป็นหนึ่งในคนกลุ่มแรกๆที่ได้ประยุกต์การใช้อุปกรณ์และยุทธวิธีของชาวตะวันตก เธอได้นำเทคโนโลยีและประโยชน์จากทางเศรษฐกิจมาต่อกรกับศัตรูของเธอ เธอตั้งหน้าตั้งตาในการควบคุมพัฒนาระบบอุตสาหกรรมและนโยบายการส่งเสริมผลประโยชน์ต่างๆ โนบุนากะเกิดเมื่อปี หนึ่งห้าสามสี่ ที่ปราสาทนาโกย่า ตอนแรกเธอมีชื่อว่าคิปโปชิ เป็นบุตรชายคนที่สองของ Oda โนบุฮิเดะ ซึ่งเป็นไดเมียวของแคว้นโอวาริ หรือคือจังหวัดไอจิ ในปัจจุบัน Oda โกเซน ผู้เป็นมารดาของเธอ หลังจากที่เธอสืบทอดแคว้นโอวาริ ซึ่งมีอาจารย์ฮิราเตะมาซาฮิเดะ เป็นคนคอยช่วยปรึกษาในเรื่องต่างๆ แต่โนบุนากะกลับมีพฤติกรรมที่ประหลาดเอาแต่ใจไม่อยู่ในขนบประเพณีทำให้ซามูไรที่เป็นข้ารับใช้ต่างๆ หรือแม้แต่แม่ของเธอเองก็ไม่พอใจ เธอจึงมีชื่อกระฉ่อนไปว่าจอมโง่เขลาแห่งแคว้นโอวาริ ต่อมาในปี หนึ่งห้าสี่หก Oda Nobunaga ได้อายุ สิบสอง ปี ผู้เป็นพ่อโนบุฮิเดะได้ขอให้มาซาฮิเดะไปสู่ขอบุตรสาวของไซโตโดซัน นามว่าโนฮิเมะ เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับตระกูลไซโตแห่งแคว้นมิโนะ ในตอนนั้นโนบุนากะได้สัมผัสกับอาวุธชนิดใหม่ที่นำเข้าโดยชาวโปรตุเกส นั่นก็คือปืนเกาะทาเนกาชิมะ หลังจากนั้นในปี หนึ่งห้าห้าหนึ่ง โนบุฮิเดะผู้เป็นพ่อก็ได้ถึงแก่กรรม โนบุนากะอาละวาดกลางงานศพของพ่อทำให้ขุนนางที่เป็นข้ารับใช้ต่างๆไม่พอใจ และอยากทำให้มาซาฮิเดะรู้สึกผิดหวังที่สั่งสอนเธอมา เขาจึงคว้านท้องเพื่อชดใช้ในความผิด การตายของมาซาฮิเดะทำให้โนบุนากะเสียใจมากขึ้น เมื่อเธอดำรงตำแหน่งของไดเมียวในแคว้นโอวาริ เธอก็ยังได้ประสบการณ์ทำให้แคว้นตกในอำนาจของโอดะโนบุโตโมะ ต่อมาในปี หนึ่งห้าห้าสี่ ชิบะโยชิมุเนะ ได้ทราบว่าโนบุโตโมะ มีแผนลอบสังหารโนบุนากะ เขาจึงไปบอกต่อแก่เธอ เมื่อโนบุโตโมะทราบว่าแผนรั่วไหล จึงจะสังหารให้เร็วที่สุด แต่แล้วในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า โนบุนากะก็ได้ลอบสังหารโนบุโตโมะก่อน ต่อมาไซโตะโยชิทัตสึ ก็ได้ก่อกบฏต่อพ่อของตัวเองนั่นคือไซโตโดซัน เขาได้มาขอร้องโนบุนากะช่วยยกทัพไปที่แคว้นมิโนะเพื่อช่วยเหลือแต่ก็ไม่ทันการ ในขณะเดียวกันน้องชายของโนบุนากะนามว่าโอดะโนบุยุกิ ก็ก่อกบฏเพื่อที่เป็นผู้ปกครองนำตระกูลของโอดะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากชิบะตะคัตสึเฮะฮายาชิฮิเดสกะ และตัวของแม่ของเธอเองก็ด้วย สุดท้ายโนบุนากะก็เอาชนะน้องชายของเธอได้ในยุทธการอิโนะ เธอได้ไว้ชีวิตขุนพลทั้งสอง แต่ต้องการสังหารน้องชายทิ้ง แต่ด้วยความขอร้องของแม่ของเธอ เธอจึงล้มเลิกแผน แต่แล้วโนบุยุกิก็วางแผนกบฏอีกรอบ สุดท้ายเธอก็ลอบสังหารเขาทิ้ง ด้วยการแกล้งว่าป่วยให้มาเยี่ยมในปราสาท ในปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อิมากาวะโยชิโมโตะ ไดเมียวผู้ทะเยอทะยานแห่งตระกูลอิมากาวะ ซึ่งปกครองแผ่นดินทางตะวันออกของโอวาริ ต้องการยกทัพยึดอำนาจของเมืองเกียวโต ซึ่งเส้นทางทัพในแคว้นโอริด้วย ขุนพลแห่งตระกูล Oda ก็เห็นว่าปล่อยให้เขาเดินทางผ่านแต่โดยดี แต่โนบุนากะยืนการที่จะขัดขวางทัพ ทั้งที่กองทัพของเขามีทหารมากกว่า สี่หมื่น นาย แต่คนของเธอมีเพียงแค่ ห้าพัน คน โนบุนากะมีแผนที่จะกำจัดทัพที่มีโยชิโมโตะอยู่ในระหว่างนั้น และในวันตามที่แผนที่วางไว้ โชคดีที่ฝนได้ตกลงมาพอดี ทำให้ง่ายต่อการจัดทัพย่อย และยากต่อการที่จะจัดทัพใหญ่ ในระหว่างนั้นทัพของโยชิโมโตะได้พักผ่อน โนบุนากะก็แอบโจมตีทหารกว่า สองพัน นาย จึงเกิดเป็นยุทธการโอเคฮาสมะ เป็นเหตุทำให้โยชิโมโตะถูกสังหาร และชื่อเสียงของโนบุนากะก็กระฉ่อนไปทั่วญี่ปุ่น จากการที่แคว้นเล็กๆกับยับยั้งอำนาจของแคว้นใหญ่ๆได้ จนในปี หนึ่งห้าแปดศูนย์ หลังจากที่โนบุนากะได้รวบรวมแผ่นดินตะวันออกของญี่ปุ่นได้ในปี หนึ่งห้าเจ็ดแปด เธอได้ตั้งทัพล้อมวัดอิชิยามะ บนเขาโฮงัน ไดเมียวแห่งแคว้นอากิ นามว่าโมริเทรุโมโตะ ซึ่งกำลังเรืองอำนาจในภูมิภาคนี้ที่ได้ส่งเสบียงมาช่วยวัด ทำให้วัดสามารถต้านทานปิดล้อมของเธอได้ เธอจึงมีแผนพิชิตตระกูลโมริโดยให้ฮาชิบะฮิเดโยชิ ซึ่งต่อมามีชื่อว่าโทโยโตมิฮิเดโยชิ ซึ่งเป็นผู้ยกทัพยึดภูมิภาค ในปี หนึ่งห้าแปดสอง ฮิเดโยชิได้ขอกำลังเสริมจากโนบุนากะ เธอจึงมอบหมายให้คาเคชิ มิซึฮิเดะ ซึ่งเป็นขุนพลที่รับใช้เธอมานานและมีผลงานมากมายในการร่วมสู้รบกับเขา แต่ในปี หนึ่งห้าเจ็ดเก้า ในช่วงที่โนบุนากะยกทัพตีปราสาทยากามิ ของตระกูลฮาตาโนะในเมืองโตเกียวและมิซึฮิเดะได้ใช้การเจรจาแทนเนื่องจากเนื่องจากเขาได้ส่งมารดาของเธอไปเป็นตัวประกัน แต่แล้วพวกฮาตาโนะกลับเล่นสกปรก โนบุนากะจึงสั่งประหารชีวิตของคนเหล่านั้นทั้งหมด รวมถึงมารดาของมิซึฮิเดะด้วย ทำให้เขามีความแค้นในใจตลอดมา และแล้วความแค้นนั้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มิซึฮิเดะให้ได้รับฐานะเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของฮิเดโยชิ ทั้งที่เขามีตำแหน่งอำนาจสูงกว่า เขาจึงเล็งก่อกบฏในขณะที่โนบุนากะกลับมาจากงานเลี้ยงน้ำชา และเข้าพักที่วัดฮอนโน ในเมืองโตเกียว ซึ่งเป็นขอบเขตของโนบุนากะเอง ทำให้เธอประมาทและไม่ได้เตรียมตัวเรื่องก่อกบฏ และการลอบสังหาร มิซึฮิเดะแซงว่านำทัพออกไปจากโตเกียว แต่กลับบุกโจมตีวัดฮอนโน ซึ่งด้วยกองกำลังทหารเพียงน้อยนิดของโนบุนากะไม่สามารถต้านทานได้ โนบุนากะหายตัวไปตั้งแต่วันนั้น แต่ก็เชื่อกันว่าเธออาจจะคว้านท้องจึงถึงแก่กรรม ความเยือกเย็นและความมั่นใจของตนเองของเธอนั้นค่อนข้างยืดหยุ่น เธอเป็นคนที่ชอบในสิ่งใหม่ๆ ไม่ได้ยึดติดกับแนวคิดอนุรักษ์นิยมสักเท่าไหร่ โนบุนากะทำงานอย่างหนักเพื่อเดินหน้าในการรวบรวมแผ่นดิน แต่เธอก็พบจุดจบด้วยการจลาจลของราชบริพารของเธอเอง แต่ถึงงั้นเธอก็ไม่เคยเสียใจเลย และเธอก็คิดเสมอว่ามันช่วยไม่ได้นี่นา เธอไม่ได้มีความปรารถนาต่อจอกศักดิ์สิทธิ์อย่างเจาะจง แต่เธอก็อาจจะใช้จอกศักดิ์สิทธิ์ทำเรื่องแปลกๆบางอย่างก็ได้ ความสามารถเฉพาะคลาส การต่อต้านเวทมนต์ Mana Resistance ระดับ B สามารถต่อต้านเวทมนต์ที่มีคำไล่สามบทลงมาได้ หรือเวทที่มีระดับต่ำกว่านั้น ความเป็นอิสระ Independent Action ระดับ B ทำให้สามารถคงตัวอยู่บนโลกได้ถึง สอง วัน โดยไม่ต้องการพลังเวทจาก master แต่ว่าต้องอยู่ในสถานะที่ไม่ต้องเสียพลังเวทเลย ความสามารถเฉพาะตัว ความน่านับถือ charisma ระดับ B ทำให้ขวัญกำลังใจของกองทัพของเธอนั้นมีสูงมาก ด้วยความสามารถระดับ B นี้ทำให้เธอมีคุณสมบัติของผู้นำของประเทศ แต่เนื่องเป็นระดับ B ลบ จึงมีโอกาสที่ skill จะไม่ทำงาน กลยุทธ์สงคราม Military Tactics ระดับ B ความสามารถในการบัญชากองทัพ ทั้งยังเสริมพลังเมื่อใช้ และเพิ่มอำนาจต้านทานเมื่อเจอ สมบัติวีรชนประเภทต่อต้านกองทัพ กลอุบาย Strategy ระดับ B ความสามารถในการวางแผนหนทางสู้ชัยชนะก่อนเริ่มต่อสู้จริง ความสามารถนี้ยังมีประโยชน์ในด้านการทูตและการค้าขายอีกด้วย จอมมาร Demon King ระดับ A ความสามารถนี้แตกต่างจากปีศาจผู้บริสุทธิ์ ที่ทำให้รูปลักษณ์ของวีรชนเปลี่ยนไปตามคำกล่าวอ้างของผู้คน เช่นบราที่สามถูกกล่าวอ้างว่าเป็นผีดูดเลือด จึงกลายเป็นผีดูดเลือดนั่นเอง จอมมารนั้นเป็นสิ่งที่โนบุนากะใช้เรียกตัวเอง ดังนั้นเธอจึงสามารถเลือกที่จะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้ ทำให้เธอเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ตามใจชอบ นวัตกรรมการรวบรวมแผ่นดินด้วยสงคราม เทนคาฟุบะ Innovation ระดับ A ความสามารถที่มอบให้กับผู้ที่ปฏิวัติยุคสมัย ทำให้โนบุนากะมีความได้เปรียบในทุกๆด้านต่อ Servant หรือสมบัติวีรชนในยุคโบราณ โดยเฉพาะพวกที่มีความเป็นเทพ ความสามารถที่มีผลกับ Servant ที่ในยุคสมัยที่ใกล้เคียงกับเธอ ในยุคที่เชื่อว่าวิทยาศาสตร์มากกว่าเวทมนต์ สมบัติวีรชนที่ครอบครอง ข้าพร้อมที่จะสัมผัสซากศพจากโลกทั้ง สามพัน ตั้งนานแล้ว นี่แหละคือเสียงคำรามของคำบัญชาจากจอมมารแห่งสวรรค์ชั้นหกยังไงล่ะ
六天集いて視界を覆う。波順返上、三千大戦天魔王。
ซันเซนเซไคประเภทต่อต้านกองทัพระดับ E ถึง A โนบุนากะจะเรียกปืนยาว สามพัน กระบอกออกมา เป็นตัวแทนของโลกทั้ง สามพัน เดิมทีแล้วมันเป็นแค่ปืน สามพัน กระบอกที่ยิงกระหน่ำยิงมาพร้อมกัน ไม่น่าจะเป็นอันตรายต่อเซอร์แวนที่สามารถปัด missile ด้วยมือเปล่า แต่เนื่องจากตำนานของโนบุนากะจัดการทัพม้าที่แข็งแกร่งที่สุดของทาเคโมโตะชินเงนได้ ทำให้มันมีความอันตรายเป็นพิเศษต่อเซอร์แวนที่มีความสามารถในการขับขี่ แต่ด้วยเธอมีความสามารถนวัตกรรมการรวมแผ่นดินด้วยสงคราม ที่ต่อต้านกองทัพได้หรือต่อต้านเทพ ทำให้มันเป็นสมบัติวีรชนที่น่ากลัวมากๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ว่ามันโจมตีใคร ถ้าใช้โจมตีกับพวกที่อยู่ในยุคสมัยใหม่ มันคือปืน สามพัน กระบอก ถ้าใช้กับไรเดอร์ที่มีความเป็นเทพ มันคือสุดยอดอาวุธแห่งการทำลายล้างเลยทีเดียว ฮาจุน พญามารแห่งสวรรค์ชั้นหก เนื่องจากวีรกรรมของโนบุนากะในการเผาวัด ผู้คนจึงเปรียบเขาดั่งพญามารผู้ครองสวรรค์ มารผู้เป็นศัตรูกับพุทธศาสนา เมื่อเรียกใช้งานมันจะสร้างโลกจำลองขึ้นมา ในโลกนั้นโนบุนากะจะเปรียบเสมือนปรปักษ์ของเหล่าเทพทั้งปวง และโลกที่เขาสร้างนั้นเต็มไปด้วยไฟและความรู้สึกหวาดกลัว และความยำเกรงของผู้คนที่มีต่อโนบุนากะ ความสามารถของมันเหมือนกับนวัตกรรมการรวมแผ่นดินด้วยสงคราม ทุกประการแต่มีรัศมีที่กว้างไกล เซอร์แวนที่เป็นเทพนั้นเมื่ออยู่ในโลกนี้จะรู้สึกร้อนดั่งถูกไฟนรกเผา ส่วนพวกที่ไม่ได้มีความเป็นเทพนั้นก็รู้สึกเหมือนแค่ยืนตากแดดธรรมดา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวีรกรรมวีรชนของ Oda Nobunaga นะครับผมก็ในครั้งนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะใช้น้ำเสียงที่แปลกจากหลายๆครั้งมาก เนื่องจากครั้งก่อนนี้ผมต้องใช้น้ำเสียงนุ่มๆหน่อยนะไม่งั้นมันจะเป็นการกระตุกกระตากเกินไป แต่ครั้งนี้ผมรู้สึกว่า มันร้อนนั่นเองนะ <laughs> ทำให้ผมรู้สึกของขึ้นนั่นเอง ทำให้ผมพูดค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงนะครับ เร็วนิดนึงแล้วก็พูดค่อนข้างที่จะเสียงดังนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม แล้วใครที่ชอบนะครับ อยากให้ผมแนะนำตัวละคร Servant หรือจัดอันดับตัวละคร Servant ในคลาสไหนๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ เดี๋ยวผมจะมาทำให้แน่นอนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบตัวละครตัวนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย